น้องเขาไม่ใช่แค่เป็น tone up ชั่วคราวนะคะ ดูทุกคนมันเนียนมากมันไม่โป๊อ่ะ ไม่ติดขนด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะ นี่ ให้ดูอีกที ขาวออร่า เนี่ยทาง่ายมาก เหมือนเราทาโลชั่นปกติเลย คือเนี่ยเหมือนเราได้ tone up บวกบำรุงแล้วก็กันแดดไปด้วยอ่ะ คือทาไปเรื่อยๆเนี่ย ผิวจะขาวกระจ่างใสขึ้นแบบจริงๆนะคะ นี่ ของนิสิตนะคะ ตัวนี้จะเป็น Active Gluta Aura นะคะ เป็น Whitening Body Serum แล้วก็บวก Sunscreen นะคะทุกคน คือน้องเขาเนี่ยจะเป็น tone up ผิวที่บำรุงผิวไปในตัวนะคะ แล้วก็ให้ความนุ่มชุ่มชื้นขาวกระจ่างใส ผิวเนียนนุ่มป้องกันแดดด้วยนะคะ คือจริงๆอ่ะลองใช้มาแล้วสักพักหนึ่ง นี่เนื้อครีมน้องจะเป็นอย่างนี้ เหมือนเนื้อโลชั่นแล้วกลิ่นแบบ หอมมากอะทุกคน หอมแบบน่ารักอะ